ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 98 เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปติดตามรับฟังรายการแหลงข่าวแหลงใต้ได้แรงอก ฟังข่าวสารงานบุญ นโยบายภาครัฐที่เกี่ยวกับโบเรา แหลงกันให้ได้แรงอก ทั้งฟังทั้งแหลง ฟังเพลงเพราะ ฟังเพลงดัง ฟังกันเพลินๆ ฟังข่าวสารได้แรงอก กับรายการแหลงข่าวแหลงใต้ได้แรงอก
แล้วก็มาติดตามรับฟังรายการแหลงข่าวแหลงใต้ มาแหลงกันต่อลาวค่ะ คุณผู้ฟังนะ แหลงกันในเรื่องของ ครม. แหลกว่า ครม. มีการอนุมัติเพิ่มวงเงินนะคะ ให้กับ ขี้โครงการอะ สี่มาตรการของรัฐบาลออกมาแล้วนะคะ สี่มาตรการเนี่ยก็จะช่วยลดภาระค่าครองชีพ แล้วก็เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ลดภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนนะคะ ซึ่งก็จะมีสี่มาตรการของรัฐบาล หรือว่าสี่โครงการนั่นเองนะคะ คุณฟังคะ เริ่มกันโครงการแรกก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ระยะที่ 3 นะคะ คุณฟังคะ โดยการเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าจำนวน 300 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ก็จะมีทั้งหมดเลย 13 ล้านคน อันนี้จะใช้วงเงินทั้งหมด 500 บาทต่อคนต่อเดือน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ไป แล้วก็สิ้นปีธันวาคม 2 เดือนนี้แหละค่ะ นะคะ แล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ ก็คือกลุ่มที่ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีโทรศัพท์นะคะ ผู้ที่อยู่ในภาวะที่ต้องพึ่งพิง ก็คือผู้สูงอายุ ผู้พิการนะคะ อันเนี้ยก็คือจะมีทั้งหมดเลย 2.31 ล้านคนนะคะ คุณผู้ฟังคะ ก็จะมีการเพิ่มวงเงินเข้าไปนะคะ จำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือน 2 เดือนเหมือนกัน ก็คือเดือนพฤศจิกายน แล้วก็เดือนธันวาคม แล้วก็โครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 ยิ้มแล้ว หลายคนบอกว่ายิ้มแล้ว รู้แล้ว น่าจะรู้แล้วว่าได้เพิ่มคนละอีก 1,500 บาท แสดงว่าโครงการเนี้ยนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดเลยนะคะ 4,500 บาทนะคะ หลายคนก็ได้รับไปแล้ว 1,500 บาท หลายคนบอกว่าหมดแล้วกัน หมดแล้วกันนะ 1,500 นี้ เดี๋ยวรออีก 1,500 บาทนี้ก็มีการโอนนะคะ เข้าในแอปพลิเคชันเป๋าตัง ใครโหลดตังมาแล้วอย่าเพิ่งลบนะ ใครที่ใช้หมดไปแล้วนะคะ ใช้หมดไปแล้วอย่าเพิ่งลบนะคะ เดี๋ยวจะมีอีก 1,500 บาทนี้เป็นรอบที่ 3 นะคะ จะมีการโอนเข้าไปนะคะ ซึ่งก็ใช้จ่ายเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคม 2 เดือนเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะคือพอได้ไป 1,500 เนี่ย บางคนที่เหลืออยู่ก็จะมีการไปรวมจากรอบที่ 1 รอบที่ 2 นะคะ ได้โดยอัตโนมัตินะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้สมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง คนละครึ่งเนี่ยก็คือรัฐรวมจ่ายครึ่งนึงเราจ่ายครึ่งนึงนะคะหรือว่าบางคนบอกว่ารัฐครึ่งนึงกรรมการครึ่งนึงไม่ใช่นี่เรานะคะเราครึ่งนึงนะคะคุณฟังค่ะ ซึ่งตอนนี้โครงการ คนละครึ่งระยะที่3นะยังมีสิทธิ์ที่ยังคงเหลืออยู่นะคะคุณฟังขาสามารถที่จะลงทะเบียนเข้า ลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์คนละครึ่ง .com หรือว่า โหลดตัวแอปพลิเคชันเป๋าตังมาแล้วก็สามารถที่จะ ลงทะเบียนผ่านทาง G-Wallet ได้เลยนะคะตอนนี้สิทธิ์ก็ทั้งหมด28ล้านสิทธิ์เหลืออยู่200,000สิทธิ์นะคะคุณฟังค่ะแล้วก็โครงการหญิงชายหญิงได้นะคะก็จะมีการเพิ่มวงเงินสนับสนุนบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ก็ไปก็คือ e-voucher ของรัฐอีกจำนวน 3,000 บาทต่อคนนะคะก็จะได้รับสิทธิ์จำนวนไม่เกิน1ล้านคนทางนี้แล้วก็สิทธิ์ e-voucher ทั้งหมดก็คือไม่เกิน 10,000 บาทต่อคนนั่นเองนี่คือตลอดระยะเวลาโครงการนะคะโครงการ หญิงชายหญิงได้เนี่ย ก็สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์หญิงชายหญิงได้ .com หรือว่าลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังได้จนว่าสิทธิ์จะครบก็คือมีทั้งหมด1ล้านสิทธิ์นั่นเองตอนนี้ยังเหลืออยู่ 5.2 แสนสิทธิ์นะคะสามารถที่จะ ลงทะเบียนได้ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งหรือว่าโครงการหญิงชายหญิงได้นี่คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังที่เราประสบ ในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นะคะคุณผู้ฟังลดภาระค่าใช้จ่ายได้นะ แล้วไม่เราถือของกินของใช้ในครัวเรือนแบบนี้ค่ะคุณฟังคะเนาะประทังบรรเทา ไปได้นะคะนี่ก็คือในเรื่องของการอนุมัติโครงการมาตรการของรัฐเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเอง